ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสีขาว ศกรระดับตำบลคันไร่ มีการดำเนินงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคณะทำงานทั้งหมด สี่ ฝ่ายดังนี้
สวัสดีครับ ผมศรีใสสมเสา เป็นหัวหน้าห้องเรียน ศกร ระดับตำบลคันไร่ มีหน้าที่ดังต่อไปนี้ ประสานงานกับคณะกรรมการ อำนวยการเพื่อ วางแผนดำเนินงาน ตามโครงการสร้างห้องเรียนสีขาวและ จัดกิจกรรมตามที่ได้รับมอบหมาย และถ่ายทอดองค์ความรู้จากการอบรม ให้กับนักศึกษาทุกคนในห้องเรียน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเป็นสถานศึกษาสีขาว และสถานศึกษาต้นแบบของกระทรวงศึกษาธิการต่อไป
ครับสวัสดีครับ ผมบุญพจน์สัตยากุลเป็นรองหัวหน้าห้องฝ่ายการงาน มีทั้งหมดห้าคน มีหน้าที่ดังนี้ ลามาเรียน ดูแลความสะอาดเรียบร้อย รักษาของมีค่าทรัพย์สมบัติของห้องเรียน วัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด ป้องกันอุบัติเหตุ จัดสภาพแวดล้อมให้น่าเรียนและป้องกันมิให้มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นในห้องเรียน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุษบากรโคตุดร เป็นรองหัวหน้าห้องฝ่ายกิจกรรม มีทั้งหมด ห้า คน มีหน้าที่ดังนี้ การจัดกิจกรรม กิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปะ วัฒนธรรม และจัดกิจกรรมกลุ่มสนใจของเพื่อนๆ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ไปมั่วสุมหรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวดวงแก้วทองเหลือ เป็นรองหัวหน้าห้องฝ่ายการเรียน มีทั้งหมด ห้า คน มีหน้าที่ดังนี้ เวลามาเรียนมีการช่วยเหลือในด้านวิชาการ เกี่ยวกับการเรียน การบ้าน โครงงาน หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน ต้องรับผิดชอบแก้ไขช่วยเหลือ และให้คำแนะนำ คำอธิบาย ชี้แนะแหล่งเรียนรู้ และนำเสนอครูที่ปรึกษา
สวัสดีครับ ผม นายเอกลักษณ์ ศรีสาร เป็นรองหัวหน้าห้องฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีสมาชิกทั้งหมด ห้า คน มีดังนี้ครับ สอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่น ห้องน้ำ หรือ หรือที่บริเวณอาคารแหล่งที่ไม่มั่วสุมสูบบุหรี่ ดูแลเพื่อนหากมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือพฤติกรรมเสี่ยง รวมทั้งปัญหาส่วนตัวในด้านต่างๆ ให้คณะกรรมการห้องเรียนแก้ไข แต่หากไม่สามารถแก้ไขได้ ให้นักเรียนบอกครูที่ปรึกษาเพื่อแก้ไขต่อไป